สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด เจ็ด อันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยนะครับสนุกสนุกเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะแอปพลิเคชันของประเทศจีนนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แอปพลิเคชัน TikTok ดังมากๆในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเหตุผลก็เพราะว่าศิลปิน ดาราเซเลบริตี้อะไรต่างๆเนี่ยต้อง work from home ต้องทำงานอยู่กับบ้านนะครับ ออกไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสร้างสรรค์ create กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ลงบนวิดีโอสั้นๆนะฮะ แล้วก็มาลงบน TikTok กันนะครับ อันนี้กลายเป็นกระแสที่ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งทำให้แอปพลิเคชันนี้มีการดาวน์โหลดกันถึง แปดร้อยห้าสิบ ล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้ามาถึงปีนี้เนี่ยผมว่าน่าก็น่าจะเป็นพันล้านครั้งแล้วด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน TikTok เนี้ยมันทำให้เป็นช่องทางในการสื่อสารกันนะระหว่างตัวเซเลบริตี้ดาราศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยกับแฟนคลับของเขาที่สังเกตเห็นชัดๆเลยนะเขาก็จะทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับมีการเต้นบ้างทำกิจกรรม challenge อะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงตัดผลงานของเขาเป็นสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอละคร หรือที่ไปออกรายการอะไรต่างๆเนี่ยมาลงนะฮะให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ การที่มีวิดีโอเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เกิดการชม เขาก็จะนับเป็นยอดวิวนะครับว่าแต่ละคลิปนั้นมียอดวิวเท่าไหร่กันบ้างแล้ว และทาง TikTok เองนะครับก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างไว้ด้วยกันในปีที่แล้วนะครับสำหรับสุดเด็ดเจ็ดอันดับในวันนี้เนี่ยจะเอาข้อมูลตรงนั้นมาเล่าให้ฟังในหัวข้อนะครับสุดเด็ดเจ็ดอันดับ Celebrity ที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok ในปี สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่สุดเด็ดอันดับที่ เจ็ด ก่อนเลยนะครับ สุดยอด Celebrity ที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok นะครับในปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ เก่งทัชยะครับ ชื่อนะครับของเขาบน TikTok ก็คือแอดนะครับเก่งทัชยะนะฮะลองเข้าไปดูกันได้นะครับครับในอันดับที่ เจ็ด นี้นะครับเก่งทัชยะนะครับเขามีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาโด่งดังมาจาก รายการประกวดร้องเพลง The Voice Thailand นะครับ เก่งเนี่ยมีความสามารถนะครับในเรื่องของของเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไทยมากเลย เรื่องของการแสดงต่างๆ ก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ในคลิป TikTok เนี่ยเขาก็มาทำตัดเป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการแสดงของเขาเกี่ยวกับเพลงของเขานะครับ รวมไปถึงนะครับมีการออกแบบ ห้องทดลองลงกาอะไรของเขาเนี่ยที่มีการทดลองมีการ challenge อะไรต่างๆ น่าสนใจมากเลย อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูนะครับ ยอดวิวของเขานี่นะครับใน TikTok ในปีที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบแปด ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับ ไปกันที่อันดับที่ หก เลยนะครับ ของสุดเด็ด เจ็ด อันดับนะครับ Celebrity ที่มียอดวิวสูงสุดในปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือน้องนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์นะครับ ชื่อของเขาบน TikTok ก็คือ แอทนุ้ยสุจิรานะครับ แล้วต่อท้ายด้วย A อีกตัวหนึ่ง นุ้ยนะครับเป็นนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ แล้วก็มีผลงานการแสดงนะครับ ผลงานพิธีกรอะไรต่างๆมาหลายปีทีเดียวนะครับ จนกระทั่ง TikTok เริ่มฮิต นุ้ยได้เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเธอลงคลิปบ่อยมากนะครับ เป็นเต้นที่นั่นที่นี่ ทุกกิจกรรม ทุกการถ่ายทำ ทุกอีเวนต์นะฮะ นุ้ยจะมีผลงาน TikTok ออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันนะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ ด้วยความขี้เล่นของนุ้ยนะฮะ ทำให้ทุกคนรู้จักและเข้าไปติดตาม ทำให้มียอดวิวนะครับ บน TikTok เนี่ยสูงถึง สามสิบเก้า ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับ จนกระทั่งผู้กำกับละครยังแซวเลยนะครับ ว่าในกองถ่ายเนี่ยนุ้ยเน้นเหลือเกินนะครับ ในการที่จะทำคลิป TikTok นะครับ อันดับที่ ห้า ของสุดเด็ด เจ็ด อันดับ Celebrity ที่มียอดวิวสูงสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบ ของ TikTok นะครับ เป็นน้องกระต่ายพรรณนิภานะครับ ชื่อของเธอใน TikTok ก็คือ แอทกระต่าย underscore พันนิพานะครับ กระต่ายพรรณนิภานะครับ ชื่อของเธอบน TikTok ก็คือ แอทกระต่าย underscore พันนิภานะครับ กระต่ายมีชื่อเสียงมาจากการเป็นนักร้องลูกทุ่งอินดี้นะครับ เสียงดีมาก เพลงดังที่สุดของเธอก็คือเพลงสันดานเก่า คนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ยอดวิวของเธอ สามสิบเก้า ล้านวิวนะครับ กระต่ายเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งอินดี้นะครับ แล้วก็มีความน่ารักสดใสสวยงาม เธอก็เอาตรงนี้แหละครับ มาทำเป็นคลิปสั้นๆอยู่บน TikTok นอกจากที่จะได้เห็นผลงานเพลงของเธอแล้ว ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของกระต่ายนะครับ ได้เห็นความน่ารักสดใส แต่งตัวแฟชั่นสวยๆอะไรต่างๆ มาลงบนคลิปนะครับ ก็ทำให้มียอดวิวสูงนะครับ เก่งจริงๆครับน้องคนนี้ครับ ทำเพลงเองด้วยนะครับ มาที่อันดับที่สี่นะครับของสุดเด็ดเจ็ดอันดับนะครับ Celebrity ที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แก่น้องอาร์มชุติมาครับ แอท อาร์ม underscore ชุติมานะครับ ชื่อของเธอบน TikTok นะครับ อาร์มเป็นนักร้องสาวเสียงดี แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอเป็นคนแต่งเพลงครับ แล้วก็แต่งเพลงดังมากๆ ก็คือเพลงผู้สาวขาเลาะที่ให้ลำไยไหทองคำเป็นคนร้องนั่นเองนะครับและเมื่อเธอใช้ความสามารถตรงนี้มาแต่งเพลงของเธอเอง ยิ่งทำให้เธอโด่งดังมากขึ้นนะครับ ได้ยอดวิวเพลงต่างๆบน YouTube เนี่ยเป็นหลักร้อยล้านวิวเลยทีเดียวนะครับ และอาร์มเองนะครับก็ทำคลิปสั้นๆ ให้เห็นความไพเราะความสามารถของเธอในการแต่งเพลงนะครับบน YouTube แล้วก็เอามาตัดเป็นคลิปสั้นๆ ลงบน TikTok รวมถึงโชว์ไลฟ์สไตล์ของเธอด้วย ก็ทำให้มีคนติดตามเข้าไปดูคลิปนะครับทำให้มียอดวิวอ่ะสูงสุดเป็นอันดับสี่คือสูงถึง หนึ่งร้อยหก ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับ มาที่อันดับที่สามแล้วนะครับของสุดเด็ดเจ็ดอันดับนะครับเซเลบริตี้ที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok เป็นผู้ชายแล้วครับคราวนี้เป็นน้องนิกคุณาทิพย์นะครับชื่อบน TikTok ก็คือ แอท นิกคุณาทิพย์นะครับสำหรับน้องนิกคุณาทิพย์นะครับมีชื่อเสียงมาก่อนนะครับจากการแสดงภาพยนตร์นะครับของพจน์อานนท์นะครับแล้วก็ มีช่อง YouTube ของตัวเองนะครับจนมาทำ TikTok เนี่ยก็ได้เอาสไตล์ความกวนๆของเขานะมาทำคลิปน่ารักมาทำ challenge อะไรต่างๆที่สนุกๆนะครับบน TikTok แล้วก็ยอดวิวนะครับของวิดีโอต่างๆคลิปวิดีโอต่างๆบน TikTok ของนิกคุณาทิพย์เนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าล้านวิวเลยทีเดียวนะครับใครสนใจก็เข้าไปติดตามดูได้เลยนะครับน้องนิกนะครับอันดับที่สาม สุดเด็ดอันดับที่สองนะครับของสุดยอดเซเลบริตี้ไทยนะฮะที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok นะครับได้แก่เต๋าเศรษฐพงศ์ครับหรือเต๋า เอ เอฟ นะครับมีชื่อบน TikTok ว่า แอท เต๋า underscore เอส ที พี นะครับยอดวิวนะครับรวมของคลิปต่างๆที่เต๋าโพสต์บน TikTok นะครับมีหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านวิวเลยทีเดียวนะครับเต๋ามีชื่อเสียงมาจาก เอ เอฟ ก่อนนะครับ Academy Fantasia นะครับแล้วก็มีผลงานการแสดงนะครับทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครมากมายหลายเรื่องนะครับแล้วเต๋าเองเองก็ทำช่อง YouTube ด้วยซึ่งทางตัวหมูแสนดีเองก็ติดตามนะครับแล้วก็ในส่วนของ TikTok เนี่ยก็น่าสนุกน่าสนใจเพราะว่าเขามีการตัดคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องงานของเขาเรื่องการแสดงของเขารวมถึงเจ้าแมวเหมียวที่เขาเลี้ยงอยู่ด้วยสามตัวนะครับเอามาลงบน TikTok นี่แหละครับทำให้กลุ่มคนหลากหลายได้ติดตามเต๋านะครับแล้วก็เข้าไปดูคลิปจนมียอดวิวสูงสุดเป็นอันดับสองของประเทศเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับอันดับที่หนึ่งของสุดเด็ดเจ็ดอันดับเซเลบริตี้ที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งได้แก่น้องรัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับเธอมียอดวิวรวมคลิปต่างๆแล้วเนี่ยสูงสุดถึงสองร้อยสิบห้าล้านวิวนะครับชื่อของเธอบน TikTok ก็คือ แอท เจนนี่ ดี เอ็ม นะครับลองไปติดตามเธอดูได้นะครับสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับหรือน้องเจนนี่รัชนกเนี่ยเป็นเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะครับและผลงานที่ฮอตฮิตที่สุดและสร้างชื่อเสียงให้กับเขาแล้วก็น้องสาวเนี่ยก็คือเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนั่นเองนะครับเป็นนักแต่งเพลงนักร้องที่มีความสามารถแล้วครับแล้วก็มีผลงานต่อเนื่องนะครับ ด้วยวัยอายุแค่ ยี่สิบ กว่า แต่เป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วนะครับ มีผลงานเพลงต่างๆมากมาย มีเด็กสังกัดในค่ายอะไรต่างๆนะครับ ยอดวิวแต่ละเพลงก็สูงมากทีเดียวนะครับ และเธอก็เอาความไลฟ์สไตล์ของเธอตรงนี้นะครับ แล้วก็ผลงานต่างๆของเธอมาลงบน TikTok นะครับทำให้มียอดวิวยอดรวมของคลิปต่างๆเนี่ยสูงมากเลยนะครับ ยังไงลองเข้าไปติดตามดูได้เลยนะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ครบไปแล้วนะครับ ทั้ง เจ็ด อันดับของสุดยอด Celebrity เมืองไทยที่มียอดวิวสูงสุดบน TikTok นะครับในปี สองพันยี่สิบ สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องมีแน่ๆนะครับ Celebrity คนไหนที่ก้าวมาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับด้วยความที่ยังมีการ work from home ยังมีการทำงานที่บ้านอยู่นะครับ และหลายๆคนก็ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านนะครับในช่วงที่โควิดยังระบาดอยู่ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในปีต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ยังติดตามแสนดีมีสุข Channel ของเรานะครับ ยอดติดตามของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังต้องการกำลังใจอยู่เสมอนะครับ ขอให้ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งอะไรต่างๆ ให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็มีข้อเสนอเรื่องการจัดอันดับอะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ บอกมาได้เลยนะครับ เรายินดีมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ